Discord ArtitdabperTV อย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันนะครับ สามารถเล่นเกมกับผมได้ในรายการ ArtitDapper นะครับ ซึ่งก็รีบเข้าจอยเข้ามาเถอะครับ ไปเถอะ ลิงก์อยู่ใต้ล่างนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เขาอยู่กับผมเองนะครับ ArtitDapper นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม My Hero SEA กันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวอาวุธ skill แล้วก็อื่นๆนะครับ ก็จะมารีวิวเล่นๆนะครับ ไม่มีคลิปลงแล้วทำคลิปรีวิวดีกว่านะ น่าจะดีกว่าเนาะ ก็คือ เราจะเริ่มจากการรีวิวอาวุธก่อนเลยนะครับ ก็อาวุธแรกที่ผมจะใช้เป็นก็เป็น คืออะไรวะลืมชื่อ พิพากษาเพลิงนะครับ ซึ่งชื่อโคตรเท่เลยเว้ย อันที่สองก็จะเป็นเขี้ยวคมเลือดนะครับ อันที่สามก็เป็นอาคุณนะครับ มันไม่รู้เหมือนกันคือเป็นอะไรนะ โอเคท่านผู้ชมเราไป ผมจะพาไปรีวิวอันแรกเลยนะครับ ผมก็มีอาวุธกากๆเยอะนะครับ ก็ไม่ได้มีอาวุธแบบโหดมากมายไก่กองเหมือนคนอื่นเขานะครับ ไหนเอานี้แล้วกัน โอเคเรามาทดสอบนะครับ เมืองน้ำแข็ง จะเป็นการ ทำอาวุธก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือ ตอนที่ยิงปกติเนี่ย มันจะยิงปกตินะครับแต่ถ้าอัปเกรดไปเนี่ยมันจะช้านะครับ แบบมันจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นนะครับ ยังไงมันจะช้าเห็นไหมมันจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นนะ ขอลอง damage ดิ โอเค damage ไม่ค่อยเยอะ ครับมันก็จะสร้าง damage แบบนี้นะครับ บลาบลาบลา อันนี้ก็เป็นอาวุธแดงนะครับ อันนี้รีวิวเฉพาะอาวุธที่ผมมีนะ อันไหนผมไม่มีผมก็ไม่รีวิวนะครับ ก็คือจะเป็นการโจมตีหมู่แบบ AOE นะครับ ไม่รู้พูดถูกป่ะนะ ก็เป็นการโจมตีแบบหมู่นะครับ แล้วก็แบบทะลุด้วยนะครับ ก็ถือว่าอาวุธนี้เป็นอาวุธที่ดีนะครับ ก็เราก็จะใช้อันนี้ไปก่อนนะครับ ตัวแข็งนี่แหละนะ อันนี้น่าจะเร็วหน่อยนะ เพราะว่ามันมีแต่พวกมอนกากๆอะไง damage แบบหมู่นะครับ damage หมู่แข็ง แค่ไหนกันนะครับ วิ โอ้โห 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 นี่คือบอสเหรอครับเนี่ย แทบไม่รู้สึกถึงความเป็นบอสเลย โอเค ชิบชิบหลบตาม step ว่าโดนโดนโดน เนี่ยเลือกก็ไม่ลดอยู่แล้ว จะหลบไปทำไมวะ ก็ดูจากเลือดนะครับโหเลือดเยอะเลือด ส่วนใหญ่เป็น damage ที่เกิดจากสัตว์เลี้ยงอันน่ารักของผมนะครับ เฮ้ยสัตว์เลี้ยงมานี่ ให้หัวหน้าโชว์เดี่ยวนี่ไง ก็มันก็จะเกิดการ damage แบบเป็น รัวๆนะครับ แล้วก็ตายภายในไม่ช้า ซึ่งไอ้ที่ผมจะมารีวิวเนี่ยจะเป็นพวกขั้นเทพกับเข้มข้นนะครับหรือไอ้สีแดงกับสีทองอ่ะ โอเคนะครับท่านผู้ชมไออาวุธต่อไปที่เราจะใช้เนี่ยเราขอเปลี่ยนอาวุธไปหนึ่ง โอเคอาวุธต่อไปที่เราจะใช้ก็คืออันนี้นะครับ เป็นคมเขี้ยวเลือดนะครับ ซึ่งมันจะโจมตีไฟแรงขึ้นนะครับ เอาสักประมาณ 32แล้วกันเอาไฟดีกว่าเพราะว่าอันนี้มันเป็นการโจม ไออาวุธอันนี้มันโจมตีไฟบวกขึ้นนะพวกธาตุไฟอะไรเงี้ยมันจะโจมตีเลือดเยอะขึ้นนะครับ โอเค การโจมตีก็คือง่ายๆนะครับก็คือเขาจะปล่อยเป็นมังกี้ลูฟี่ออกไปนะครับแขนยาวนะครับ ก็อันนี้ก็ใช้ในอาวุธระดับกลางนะครับเอ้ยลืมไปไออาวุธไอนั่นอ่ะมันใช้ระดับไกลนะครับอันนี้ระดับกลางถึงไกล แต่มันก็ใกล้อยู่ดีนะ ก็จะ ทำให้ damage มันแรงขึ้นนะครับ ปึ๊บ แต่ผมว่าส่วนตัวผมว่ามันก็เท่นะครับ ซึ่งอาวุธเนี้ยมันสามารถท่านผู้ชมนะเอาง่ายๆท่านผู้ชมสามารถหาได้จากการ login รายวันเว้ย login รายวันสักอาทิตย์หนึ่งมั้งจำไม่ได้อ่ะผมได้มาเพราะไป login นะครับอันเนี้ยผมไม่ได้มาไปเปิดกล่องนะครับ ชึบชึบ ซึ่งมันก็จะตายยากหน่อยนะครับ กบราเลยนะครับ ผมเคี่ยวนี้อย่างเดียวนะครับว่า damage มันจะเยอะหรือเปล่า ที่จริงมันก็อยู่ที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันอยู่ที่เวลด้วยนะครับ เนี่ยสเต็ปจูสุดเท่ สุดเท่ป่ะครับน้องๆ ชึบตีอ๋อมันให้ตีก็ลืม ก็ damage ก็170นะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เกินไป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  เกลียดท่านี้ ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ กบรา ก็ให้สัตว์เลี้ยงเราช่วยนะครับ ว่า360องศาเลยเหรอ โอเค ตาย ก็ไม่เท่าไหร่นี่ โอเคครับ อาวุธต่อไปที่เราจะใช้ก็คือ อาคุณนะครับ ซึ่งเป็นระดับ ตำนานนะครับ ตำนานนานนะครับ อ๋อเหลืออีกอันหนึ่งนี่หว่า แล้วก็ใส่แทนอันผมเคี่ยวเลือด โอเค เราจะไปทดสอบอาคุณกันนะครับ อันนี้มันตีได้กับทุกภูมิภาคเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะไปตีที่น้ำแข็งกันดีกว่า ซึ่งอาคุณเนี่ยผมชอบที่เสียงมันมากเลยนะครับ นี่ไง นี่ไง เสียงไง เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น damage แบบ AOE นะครับ ก็คือแบบหมูนะ ตี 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 เพราะว่าอาวุธนี้มันก็โกงอยู่นะครับ มันอยู่ที่เวลอะ เอาง่ายๆนะ ก็ถือว่าเอาชนะยากพอสมควรเลยนะครับ ไอตัวนี้ งำงำ เอา แข็ง แข็ง แตก โอเค ไปต่อ ไปต่อ ได้ต่อสู้กับบอสเนี่ยมันเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งการที่ผมมารีวิวเนี่ย ผมจะไม่อ่านรายละเอียดโดย รอบคอบนะครับ ผมจะไม่อ่านพวก ฟื้นฟูนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้นะแบบเพิ่มเกราะอะไรพวกนี้ผมจะไม่อ่านนะครับ ผมเกลียดตัวนี้นะจำไว้ ตัวนี้เป็นตัวที่กวนส้นมากเลยนะท่านผู้ชม โอเค ถ้าผมจะตายนี่ผมจะใช้ skill เลยนะครับจำเอาไว้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจึง ถ้าไม่มีสัตว์เลี้ยงน่าจะไม่รอดนะ อุ้ย damage 500แรงเกิน ตายตาย เองตายแล้ว ไม่ได้พูดหรอก ตาย โอเคครับท่านผู้ชม อาวุธต่อไปเราจะใช้ก็คือ อันนี้นะครับ เท่อะ อันนี้นี่ผมถือว่าเท่มากเลยนะครับ ก็คือ หัวมังกรน้ำนะครับ ไม่รู้ไปตัดมาจากตอนไหนนะครับ ไม่รู้ไปตัดหัวมังกรมาจากตอนไหนนะครับ แล้วมังกรมันก็ยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น เอาคร่าวๆนะ ก็จะ ตามนี้แหละไม่อยากพูดมาก เราไปเติม เราไปเทคกันเลยดีกว่านะครับ เอาป่าเนี่ย ป่า เฮ้ยคนสร้างเขาไม่ได้เขียนปออาปาเมฆป่าเขาเขียนแค่ป่ามหัศจรรย์นะ อันนี้จะเป็น damage แบบไหนวะ AOE ป่ะวะ โอเคเป็น damage แบบ AOE นะครับนะ AOE ซึ่ง damage ก็ถือกระจอกพอสมควรเลยนะครับ ก็อยู่ที่เวลเช่นกันนะว่าถ้าคุณเวลเยอะคุณก็ damage เยอะนะแล้ว status มันก็จะเต็มมานะ ชึบ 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 อ๋อ ชาติไหนมันจะเสร็จวะเนี่ย นี่ก็น่าจะนานนะครับเพราะว่าต้องทำ skill ด้วย นี่คือ damage โอ้ damage เจริญพรญาติโยมนะครับพี่น้อง ขออนุญาตใช้ damage เพิ่มนะครับ ขออนุญาตใช้ skill เลยนะครับเพราะว่า damage มันน้อยจริงๆเว้ยแล้วผมน่าจะฆ่าบอสไม่ตายสักที damage 200ก็เยอะอยู่อะ เดี๋ยว ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบ ชึบ แข็งแข็งแข็งตัว เว้ยเลยเยอะอยู่ ชึบ เป็นอาวุธที่กระจอกมากเลยนะครับ เลยแม่งแทบไม่รู้เลยว่าจะตายจะตาย มีดีว่าสัตว์เลี้ยงนะเนี่ย คืออะไรวะ ก็คืออันนี้นะครับ อะไรวะหนอนยึกยืยยึกยืยอะ หนวดปีศาจไม้นะครับซึ่งมันก็จะโจมตีไม้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ damage บอส เฮ้ยไม่ต้อง มันก็จะปล่อยเป็นลำแสงเงี้ยออกมานะครับ ซึ่งมันก็จะโจมตีแรงมากกว่า ไอ้ นั่นอ่ะไอหัวมังกรน้ำอ่ะ damage มันก็แรงกว่านะครับ แต่อันนี้จะไม่เป็นแบบ AOE นะครับอันนี้จะเป็นแบบ โดนแล้วโดนเลยอ่ะมันไม่สะท้อนไปข้างหลังนะครับคือตัวแรกโดนตัวไหนโดนไปเลยนะครับ ก็ damage ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ไม่ได้แย่ไม่ได้น่าเกลียดอะไร damage ก็อยู่ระหว่าง100 ถึง 90นะครับยังไม่มี80นะ ก็ตามนี้นะถ้าไม่มีสัตว์เลี้ยงผมคงตายไปแล้วเอาง่ายๆนะ ก็อันนี้ก็คือความสามารถคร่าวๆนะครับ เราไปตอนตีบอสเลยดีกว่านะ เพราะว่ามันน่าจะนานมากเลยครับ ถ้าจะให้ผมเก็บอะโดยใช้อาวุธอันนี้ นั้น เท่ากับหัวมังกรฟ้าครับ หรือว่าน่าจะน้อยกว่าเอ้ยน่าจะน้อยกว่านะ โอเค น่าจะใช้เวลาน้อยกว่ามากเลยนะครับ ใช่น้อยกว่ามาก ผมว่าถ้าเราอัปเกรดไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่ามันต้องยิงมากกว่า3ลูกนะครับ ยิงโอเคถือว่าตายง่ายพอสมควรเลยนะครับ เฮ้ยช่วยจัดการดิ อย่ามาอู้นั่นแหละ เก็บอันสุดท้ายมาโอเค เพราะว่าเราเอาแค่อาวุธก่อนนะครับ skill เอาไว้คราวหน้านะครับไม่งั้นพื้นที่คงไม่พอแล้วก็ น่าจะต้องเอาใหม่นะครับ ก็น่าจะต้อง เอาไว้ part หน้านะครับสำหรับวันนี้ ผมก็ขอจากลาเพียงเท่านี้ครับใครชอบฝากกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ผมก็ปิดเทอม เล็กแล้วนะก็สามารถทำคลิปให้ท่านผู้ชม ดูได้มากกว่าเดิมนะครับ ก็อย่าลืมจอย Discord ArtitdabperTV ไม่ได้นะครับ บางทีผมก็จะไม่เข้าบ้างนะครับแต่อันเนี้ยผมมีเวลาแล้วเว้ยผมก็จะแบบมาคุยในคอมแล้วก็เล่นในโทรศัพท์นะครับแบบคุยกับ FC ว่าเป็นยังไงบ้างคุณเชียร์อะไรอะไรอย่างนี้นะ ก็ผมก็ขอจากลาเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย